เอาความฟินมาให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พวกเจ้าคิดว่าจั่งใดพุ้นน่ะ ป่ากระเทียมทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า กระเทียมสองข้างทาง พุ้นน่ะ ทั้งข้างในพุ้นแม่นหมดเลย อันนี้อาณาจักรดงกระเทียมคักแน่อีหลีจ้ะ สะอาดปลอดภัยอีหลีพุ้นน่ะ ความสวยงามจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ให้เบิ่งคักๆ จ้ะ โอ้ย เบิดคำสิเว้า บ่เว้า เบิ่งเอา สุดยอดอีหลี ความสวยงามของกระเทียมป่า เลิศอีหลีจ้ะ มันใส่ผ้ามาเบิ่งข้างล่างนี่ เบิ่งนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ คิดว่าจั่งใดนี่ พุ้นน่ะ สวยงามคักแน่บ่ พุ้นน่ะ เบิ่งมาเบิ่งคักๆ พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ คักบ่จ้ะ สุดยอดอีหลี วิวนี่ ฟินคักอีหลี พุ้นน่ะ โอ้ย อยากได้แต่ภาพเด้นี่ เบิ่ง เอาหม่องน้ำเนาะจ้ะเนาะ พุ้น สุดยอด สุดยอด เบิ่งพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะเนาะ เลิศขนาด <laughs> คือสิสะใจเนาะพวกเจ้าพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บ่มีปัญญาเอาดอก แม่นหมดเลย หมดคักหมดแน่พุ้น สุดยอดเลย ลูกหูลูกตาแม่นเลย ที่จริงนะพ่ออยากกรี๊ดดังๆ ว่าย้านพวกเจ้าหนวกหู แต่ว่าส่ำนี้พวกเจ้าก็หนวกหูอยู่ ความสวยงาม ผมก็ตกละ สุดยอดเลยพุ้น เลิศคักเนาะจ้ะเนาะ โพดโพอีหลี ปุ้ย ภาพนี่ สุดยอดอีหลี เบิ่งส่ำนี้ละจ้ะ พอยั่วๆ จ้ะ